มาแล้ว นี่คือผู้ร้าย หมุนไปทางนู้น
หมุนตลบเลย
หมุนตลบเลย แล้วตำรวจก็มา อ๋อ นี่วิ่งตาม
มันเห็นแล้วมันไปทางไหนต่อให้มันช่วยดูให้หน่อยดิ
ฮะ กระโดดข้ามนี่เลยเหรอ
กระโดดข้าม
ข้ามลวดหนาม
ใช่ นู่นไง มันมีจุดจ้ำตรงนี้เห็นแล้วนะ แล้วก็นู่นนะรองเท้ามันหล่นนู่น รองเท้าดี ประมาณนั่นแหละรองเท้าดี นั่นนะ
จามจุรีแล้วก็ฉันเห็นอยู่เลยมันพุ่งไปโน่นเลย มันวนนะตรงนู้นนะนู้นวนนู้นเลย
พวกมาก่อน
ถึงจะมา กูนอนอยู่บ้าน ไม่บอก
เออ นั่นแหละ
นามสกุลอะไรคะ
มั่นใจค่ะ กูเดียว หมายลูกชาย แล้วฉันก็ยืนอยู่นั้น แล้วฉันถือตะหลิวถ่านมา แล้วค่อยว่าจะมานอนศาลา ฉันนอนอยู่ศาลานี่ประจำไง
ประมาณ 3 นาที
เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวให้
เอาเสื้อ เอาเสื้อมา
เดี๋ยวสิเอาให้ เดี๋ยวสิเอาให้
นี่เป็นครูจริงไหมครับเนี่ย
คู่เดียว
เออ มาแล้ว
อันนี้แถว 2 อันนี้แถว 3
ติดต่อที่โลตัสเนี่ยเราติดต่อใคร
ตกลง2,400,000ครับประมาณ
ผมไม่ได้ติดต่อครับ
ขบวนการนี้เป็นขบวนการใหญ่ไหมครับ
ก็ทำมาหลายครั้งนะครับขบวนการนี้ก็ทำมาหลายครั้งนะครับมาจากทางอีสาน ขนมาจากสกลนครก็จะในพื้นที่ทางภาคกลางก็ ที่หมายก็ ที่สุพรรณบุรี นะครับก็เราสืบสวนมาก็ทราบว่าจะมีการขนยามาทางอีสานนะครับก็ได้ติดตามความเคลื่อนไหวมาจนห้องพื้นที่ที่เราเตรียมวางแผนเอาไว้นะครับว่าเราจะจัดกำลังเพื่อจับกลุ่มนะครับ ได้มีการจับกลุ่มก็ตามนโยบายของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีทางผบ.ตร.นะครับแล้วก็รองผบ.นะครับก็ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเราก็จับกลุ่มได้แล้วที่สระบุรีนะครับ ได้ครบหมดครับยาบ้าก็2,400,000 เม็ดนะครับ6กระสอบกระสอบ 400,000 เม็ด เป็นได้ค่าจ้างครับเอาไปใช้จ่ายนะครับปกติในครอบครัวเราก็ยังไม่สอบถามละเอียดว่าเอาไปใช้อะไรเบื้องต้นตอนคิดว่ามีการเล่นการพนันก็ถามแล้วก็ไม่ได้เล่นอาจจะยังไม่ทราบว่าเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นยังไง
ได้บอกไหมครับค่าจ้างเท่าไหร่
ก็เบื้องต้นก็ 50,000 บาทครับ
50,000